สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางมาตามคำขอนะคะ เอฟ ซี เป็นห่วงลุงพลว่า คุณนางหากสมมติว่าลุงพลเนี่ยโดนจับจริงๆแล้วลุงพลจะสู้สู้แล้วจะหลุดไหม มาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะลุงพลสู้อยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ จะหลุดไม่หลุดมาลุ้นกันในคลิปนี้เลยค่ะ ก็นี่เป็นภาพที่ลุงพลไปชมนะคะการแสดงของสามช่าเนาะซึ่งสามช่านี่นางก็ชอบทุกคนอยู่แล้วล่ะนะคะตลกนะคะแต่ที่นางชื่นชอบมากที่สุดเลยคือคุณหม่ำจ๊กมกนะคะไม่ว่าจะเป็นมุกตลกแล้วก็การแสดงภาพยนตร์หรือต่างๆนะยอดเยี่ยมมากชอบชื่นชอบคุณหม่ำมากๆเป็นพิเศษ ไปดูชมคลิปทำนายดวงกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางมาทำนายนะคะทายทัก ตาม เอฟ ซี ขอมานะคะเนาะ เอฟ ซี เป็นห่วงลุงพลมากนะคะ ก็เลยถามนางมาว่า ด้วยนะคะที่ มีช่องนะคะออกมาพูดเหมือนคิดว่าเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเลขออกหวยออกลุงพลหรือเปล่านะคะเนาะหวยจะออกลุงพลหรือเปล่าอะนะคะนางจะมาจับไพ่ถามให้นะคะถ้าหวยออกลุงพลจริงๆถ้าลุงพล อ้าวใครส่งข้อความมาเนาะไลน์หมดเลยทีนี้กำลังอัดคลิปอยู่ถ้าลุงพลนะคะหวยออกลุงพลจริงๆเนี่ย ลุงพลจะสู้ไหมแล้วถ้าสู้แล้วนะคะลุงจะหลุดไหมนะคะหากสมมุติว่าลุงนะคะ โดนนะคะเนาะโดนอ่ะหมายเรียกแล้วนะคะอ่านะคุณเป็นผู้ต้องหาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงจะสู้ไหมแล้วสู้ลุงจะหลุดไหมมาฟังกันเลยนะคะเดี๋ยวนางนะคะจะทำนายทายทักแต่การเสี่ยงทายทำนายไพ่ก็บอกแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะนะเดี๋ยวนางจะพาจับไพ่นะคะเดี๋ยวนางจะพาจับเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ ข้างหลังไพ่นะคะไม่มีตำหนิเหมือนกันทุกใบนะคะไม่สามารถจำได้นะคะเนาะ นะข้างหน้าก็อยู่ครบทุกสีสีดำสีแดงนะคะเนาะ รูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลเลขสิบหมายถึงเงินนะคะเลขสิบหมายถึงเงินสีนางเป็นผู้กำหนดนะคะเลขสิบจะสีดำสีแดงก็หมายถึงสิ่งที่ดีนะถ้าเลขสิบมาประกบกับสีแดงนะคะก็หมายถึงสิ่งที่ดีเลขสิบจะเป็นสีดำก็เป็นหมายถึงสิ่งที่ดีหากประกบกับสีแดงนะคะแต่ถ้าประกบสีดำเลขสิบ จะก็ไม่ดีนะคะเนาะต้องให้ประกบกับสีแดงนะคะเนาะ นะอ่ะเลขสิบดำนะคะเนาะเลขสิบหมายถึงเงินนะคะรูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลสีนางเป็นผู้กำหนดเรามาเสี่ยงทายทำนายกันเลยจ้า เอาใหม่ นางขอเข้ามาเปิดดวงของคุณลุงพลชัยพลวิภาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ นะอันนี้นะคะข้างหลังไพ่ไม่มีตำหนินะคะไม่สามารถจำได้นะคะเนาะ นะคะ รูปภาพเป็นตัวแทนบุคคล สีนางคือผู้กำหนดนะคะเนาะเลขสิบหมายถึงเงินจะสีอะไรก็หมายถึงเงินนะคะเลขสิบนะคะหมายถึงเงินจะสีอะไรก็หมายถึงเงินนะคะ นางก็ขอขมาเปิดดวงแล้วเนาะเรามาทำนายกันเลยนะคะนะ ว่าคุณลุง จะเป็นอย่างไรคะ หาก หากหวยออกคุณลุงนะคะหากหวยออกคุณลุงพลนะคะหรือว่าหากคุณลุงพลนี่แหละตกเป็นนะคะ ผู้ต้องสงสัยหรือว่าอ้าวโดนจับแล้วนะคุณคือผู้ร้ายแล้วนะนะสมมตินะ ตาม เอฟ ซี ถามมา แล้วคุณลุงนะคะ จะสู้ไหม จะสู้คดีไหมนะคะ นะหากสู้แล้วคุณลุงจะหลุดไหมนะคะมาดูกันนะคะหากคุณลุงสู้แล้วหลุดนะคุณลุงสู้อยู่แล้วล่ะคุณลุงสู้แล้วหลุดนะสีแดงมาเลยแต่หากคุณลุงสู้แล้วไม่หลุดนะคะสีดำขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ มาหลับตาหยิบเด้อ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะสีแดงลุง หากสมมุติว่าหวยออกที่ลุงนะลุงสู้แล้วหลุดนะ สีแดงเลยค่ะหากตำรวจมาจับไปแล้วขึ้นลงขึ้นศาล แล้วลุงสู้แล้วหลุดนะคะในคดีน้องชมพู่สีแดงมาเลยหากลุงสู้แล้วไม่หลุดหรอกผิดนะคะนะยังไงก็ไม่หลุดสีดำมาเลยแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุเจ้าปู่เจ้าย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ ชนะหนึ่งแต้มนะคะ ชนะหนึ่งแต้ม สมมุติว่านะคะ หากลุงพลนะคะโดนจับไปจริงๆนะคะ ลุงก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะคะ สู้หนักเลยแต่ด้วยความดีของคุณลุงนะคะเดินมาถูกที่ถูกทางคุณลุงจะชนะนะคะ ชนะนะคะเฉียดฉิวแต่ชนะ ชนะค่ะนะคะ ด้วยความดีของคุณลุงนะคุณลุงจะชนะหากสมมุติว่าคุณลุงโดนนะคะกล่าวหาหรือว่าจับไปแล้วนะคะว่าเป็นใช่ละนะเป็นผู้ร้ายจริงๆละจับไปแล้ว คุณลุงจะสู้ค่ะสู้แล้วจะชนะนะคะ ก็มาดูให้ เอฟ ซี แล้วนะคะเป็นห่วงกังวลไหมชนะนะคะเนี่ยเลขเกตแดงหมายถึงเดินมาถูกทางแล้วจะชนะนะคะเนาะ
ถามว่าจะชนะง่ายไหมเหนื่อยหืดขึ้นคอเฉียดฉิวแต่สุดท้ายด้วยความดีและเป็นคนที่ถูกต้องไม่ได้ผิดก็จะชนะอยู่ดีเพราะเลขเกตแดงหมายถึงลุงคือผู้ถูกต้องและเดินมาถูกทางคือผู้บริสุทธิ์สุดท้ายก็จะชนะอยู่ดีเหนื่อยสู้กันนานแต่สุดท้ายลุงจะชนะนี่คือตามไพ่นะคะเพราะเลขหกดำหมายถึงหากเขาจับไปจริงๆเราก็สู้กับคนที่ไม่ถูกต้องนะคะเลขหกดำก็หมายถึงผู้ชายที่ไม่ดีไม่ถูกต้องแต่เราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องแล้วเราจะชนะเลขเกตแดงหมายถึงเราจะชนะแต่เฉียดฉิวสู้กันจนเหนื่อยนะคะ
ก็หากชื่นชอบคลิปของนางฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางฝากแชร์คลิปให้นางด้วยนะคะให้กำลังแรงใจนางด้วยนะคะป้าป้าจ๋า เอฟ ซี ของนางจ๋านางรัก เอฟ ซี ของนางทุกคนนะคะไม่ว่าจะคิดต่างแต่ให้พูดสุภาพกับนางขอบคุณที่รับชมและให้กำลังแรงใจนางค่ะแชร์คลิปให้นางด้วยนะคะขอบคุณจ้า